ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Fantastic Four เราต้องย้อนเวลากลับไปในปี 1961 ว่ากันว่ามาร์ติน กูดแมน บก.ใหญ่ของมาเวลในตอนนั้น เกิดไอเดียทำการ์ตูนทีมฮีโร่หลังจากเห็น Justice League ของ DC ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สแตนลีย์และแจ็คเคอร์บี้ได้ร่วมกันสร้างการ์ตูนเรื่อง Fantastic Four ขึ้นมา ผลลัพธ์ก็คือ ดังเปรี้ยงครับ ยอดขายถล่มทลายแบบไม่มีใครคาดคิด ถึงขนาดที่สแตนลีย์ซึ่งกำลังคิดจะวางมือจากวงการ ต้องเปลี่ยนใจกลับมาทำงานต่อ เพราะกระแสตอบรับมันแรงเกินต้าน สมาชิกทีม Fantastic Four ชุดแรกประกอบไปด้วย รีด ริชาร์ดหรือว่ามิสเตอร์แฟนตาสติกหัวหน้าทีมผู้ฉลาดหลักแหลมและมีพลังที่ปรับเปลี่ยนร่างกายของเขาให้ยืดได้หดได้ซูสตอม Invisible Woman แฟนสาวของรีดซึ่งเธอนั้นมีพลังสามารถให้ตัวเองล่องหนได้ ต่อมาคือน้องชายของซูอย่างจอห์นนี่สตอม Human Torch และคนสุดท้ายเบนกริมหรือเดอะติงชายผู้ร่างกายเปลี่ยนแปลงสภาพกลายเป็นหินทั้งตัว เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่ชุดแรกของมาเวลเลยก็ว่าได้ มีครบทั้งพ่อ แม่ พี่ น้อง และเพื่อนบ้านกล้ามโต จุดสำคัญคือ Fantastic Four ถือเป็นหนังสือการ์ตูนทีมฮีโร่เล่มแรกของ Marvel ซึ่งกลายเป็นรากฐานที่ช่วยเปลี่ยนค่าย Marvel จากบริษัทการ์ตูนเล็กๆ ให้กลายมาเป็นมหาอาณาจักร comic อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ พูดง่ายๆก็คือ ยุคสมัย Marvel Age of Comics มันเริ่มต้นจาก Fantastic Four นี่แหละ Fantastic Four ไม่ได้แค่เปิดตัวฮีโร่ทีมใหม่ แต่ยังเปลี่ยนภาพจำของซูเปอร์ฮีโร่ไปตลอดกาล เพราะแทนที่จะเป็นฮีโร่สุด perfect แบบที่ comic ยุคนั้นนิยม สแตนลีย์กับแจ็คเคอร์บี้กลับนำเสนอฮีโร่แบบมีชีวิต มีหัวใจ และมีข้อบกพร่องเหมือนกับคนธรรมดา อย่างรีดริชาร์ดเป็นอัจฉริยะ แต่ก็จริงจังจนเคร่งเครียด ซูสตอมก็ดูอ่อนโยน แต่บางทีก็น้อยใจ เบนกริมก็ขี้หงุดหงิดง่าย ปากร้ายแต่ใจดี ส่วนจอห์นนี่สตอมก็วัยรุ่นขี้เล่นที่ชอบหาเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีม สตีเฟน เครนสกี้ นักประวัติศาสตร์การ์ตูนเคยบอกไว้ว่า บทสนทนาที่ดูเป็นธรรมชาติ และตัวละครที่ไม่สมบูรณ์แบบของสแตนลีย์ได้ดึงดูดเด็กยุค 60 เพราะพวกเขากำลังมองหาฮีโร่ที่รู้สึกจริง มากกว่าแค่เก่งเวอร์ไปวันๆ และนั่นก็คือสาเหตุที่ Fantastic Four เล่มที่ 1 ขายดีแบบเกินคาด กลายเป็นใบเบิกทางให้มาเวลเข้าสู่ยุคทองของตัวเอง ซึ่งต่อมาแนวทางนี้ก็ถูกใช้กับ Spider-Man X-Men และฮีโร่อีกเพียบในจักรวาลมาเวล นอกจากนี้ Fantastic Four ยังเป็นทีมแรกที่ทำให้การรวมทีมกลายเป็นเรื่องธรรมดา เพราะก่อนหน้านี้ฮีโร่อย่างซูเปอร์แมนหรือแบทแมนก็จะออกลุยเดี่ยวกันซะส่วนใหญ่ แต่พอทีม Fantastic Four ปังขึ้นมา คอนเซปต์ไซไฟซูเปอร์ฮีโร่ทีมเวิร์กก็กลายเป็นสูตรใหม่ที่ฮิตติดตลาดทันที ก่อนที่ Fantastic Four จะได้กลับมาแจ้งเกิดในหนังใหญ่ปี 2025 รู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มีความพยายามสร้างเวอร์ชั่นคนแสดงมาแล้วหลายครั้ง โดยเรื่องแรกที่โด่งดังในหมู่แฟนๆ ก็คือ Fantastic Four ในปี 1994 หนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาแบบกันสิทธิ์หลุดล้วนๆครับ เบอร์นาร์ด แอชิเกอร์ โปรดิวเซอร์ฝั่งเยอรมันเป็นเจ้าของสิทธิ์ Fantastic Four แต่สิทธิ์กำลังจะหมดอายุปลายปี 1992 ถ้าไม่เริ่มถ่ายทำให้ทัน สิทธิ์ก็จะหลุดกลับไปหามาเวล ทางออกเดียวก็คือ จ้างโรเจอร์คอร์แมนมากำกับหนัง ด้วยงบแค่ 1 ล้านเหรียญเท่านั้น เทียบให้เห็นภาพง่ายๆ งบทั้งเรื่องของหนังเรื่องนี้เท่ากับงบทำแฮชแท็กโปรโมท Ant-Man บน TikTok ยังจะแพงกว่า หนังถ่ายทำเสร็จจริงครับ มีนักแสดงครบ เครื่องแต่งกายพร้อม CG ก็ตามยุคนั้นแหละ ทีมงานทุกคนเชื่อสุดใจว่าต้องได้ฉายแน่นอน ถึงขั้นอัด trailer ลงในม้วนวิดีโอ แปะท้ายหนังคาโนซอล เตรียมจัดรอบพรีเมียร์ในงานคอมิคคอน แต่แล้วมาเวลสั่งระงับทันที ทำไมหนังถึงไม่ได้ฉายล่ะ ข่าวลือที่แฟนเชื่อกันก็คือ เอวีแรดผู้บริหารมาเวลในตอนนั้น จ่ายเงินซื้อหนังกลับไป แล้วสั่งเผาฟิล์มทิ้งครับ เหตุผลก็คือกลัวหนังฉายแล้วจะทำลายภาพลักษณ์ของมาเวลทั้งค่าย ซึ่งเอาจริงๆก็เข้าใจนะครับ เพราะพี่เบนกริมของเรานั้นเหมือนกับใส่ชุดยางซาลาเปาที่โดนเผาจนกลายเป็นสีส้ม แต่แม้จะโดนแบนหนังเวอร์ชันนี้ก็รั่วไหลทางอินเทอร์เน็ต กลายเป็นของลับที่หลุดทั่ว และมีสถานะใหม่ว่าหนังเถื่อนที่แฟนรัก หรือว่า cult classic ไปโดยปริยาย แฟนๆ หลายคนพูดเหมือนกันว่า แม้หนังจะดู low CG ตัวร้ายจะเหมือนพวก Power Ranger แต่ทุกคนในกองถ่ายก็ตั้งใจกันจริงๆ ครับ บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่แหละ Fantastic Four ที่ซื่อสัตย์กับต้นฉบับ comic มากที่สุด สรุปคือหนังอาจจะหายไปจากโรงฉายแต่ไม่เคยหายไปจากใจแฟนคลับ แม้ Fantastic Four จะเป็นฮีโร่รุ่นบุกเบิกของ Marvel Comics แต่เชื่อไหมครับว่าสิทธิ์ในการสร้างหนังใหญ่กลับไม่อยู่กับ Marvel มาตลอด เรื่องนี้ต้องย้อนไปในปี 1986 บริษัท Constantin Film จากเยอรมนี ได้สิทธิ์สร้างหนัง Fantastic Four จาก Marvel โดยตรง ซึ่งทำให้เรานั้นได้ฉบับภาพยนตร์ปี 1994 มานั่นแหละ และต่อมาในปี 2004 Constantin Film ก็เซ็นสัญญากับ 20th Century Fox ให้เป็นผู้สร้างหนังเวอร์ชันบล็อกบัสเตอร์เหมือนตอนที่ Fox เคยได้สิทธิ์ X-Men กับ Deadpool ไปเหมือนกัน นั่นทำให้ Fox กลายเป็นเจ้าของสิทธิ์หลักในการสร้างหนัง Fantastic Four ฉบับคนแสดงไปในช่วงนั้น ซึ่งในยุคของ 20th Century Fox เนี่ย Fantastic Four ถูกสร้างเป็นหนังคนแสดงถึง 3 ครั้งด้วยกัน 2 ภาคแรกเนี่ยฉายสำเร็จ ส่วนภาค reboot 2015 ก็ อย่างที่รู้กัน Fantastic Four ฉบับแรกในปี 2005 กำกับโดยทิมสตอรี่ ซึ่งได้นักแสดงนำอย่างยอนกราฟฟัส เจสสิก้าอัลบา คริสอีแวน ไมเคิลชีลิส จูเลียนแม็กมาฮอน ภาคนี้เล่าเรื่องต้นกำเนิดฮีโร่ทั้ง 4 ที่โดนคลื่นรังสีอวกาศ แล้วได้พลังมาใช้ในชีวิตประจำวัน หนังทำรายได้ทั่วโลกประมาณ 333 ล้าน ถือว่าโอเคในแง่ตัวเลข แต่โดนวิจารณ์ว่าสูตรสำเร็จไปหน่อย ต่อมาคือ Fantastic Four Rise of the Silver Surfer ภาคต่อโดยผู้กำกับคนเดิม และเปิดตัวละคร Silver Surfer และ Galactus จาก comic ดัง เนื้อหาภาคนี้ใหญ่ขึ้น แฟนๆ ก็คาดหวังเยอะขึ้น แต่กระแสวิจารณ์ก็ยังกลางๆ อยู่ดี แม้สองภาครวมกันจะโกยเงินทั่วโลก 635 ล้าน แต่ Fox มองว่าไม่ถึงเป้า ภาค 3 กับหนังภาคแยก Silver Surfer เลยถูกยกเลิกไป และต่อมาคือ Fantastic Four ในปี 2015 reboot ใหม่โดยจอร์จ แทรงค์เน้นตีความโทนภาพแบบ dark dark เหมือนหนังไซไฟ ไอเดียเริ่มต้นดูน่าสนใจนะครับ แต่ผลลัพธ์กลับพังยับ ทั้งนักวิจารณ์และคนดูก็ส่ายหน้า รายได้ก็ไม่เข้าเป้า CG dark แต่ก็ไม่ปัง กลายเป็น box office bomb อีกเรื่องของ Fox ซึ่งก็นำมาสู่คำถามใหญ่ของ Marvel เองว่า จะต้องทำยังไงให้ Fantastic Four กลับมาเกิดได้จริง ๆ สักที คำตอบก็มาจากดีลระดับโลกครับ เพราะว่าในเดือนมีนาคมปี 2019 ดิสนีย์ได้เข้าซื้อกิจการของ 20th Century Fox มูลค่าหลายหมื่นล้านเหรียญ และดีลนี้ทำให้ Marvel Studio ได้สิทธิ์ในการสร้างหนัง Fantastic Four กลับมาอยู่ในมืออย่างเป็นทางการ พร้อมกับ X-Men และ Deadpool ด้วย หลังจาก Marvel Studio ได้สิทธิ์ Fantastic Four คืนมา ก็ไม่รอช้าประกาศสร้างหนังใหม่ทันที โดยในปี 2020 เควินไฟกี้หัวเรือใหญ่ของ Marvel Studio เผยว่าเขากำลังพัฒนาโปรเจกต์ Fantastic Four สำหรับ MCU โดยหวังให้เป็นการเปิดจักรวาลครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่อย่างยิ่งใหญ่ แรกเริ่มเขาวางตัวจอห์นวัตผู้กำกับ Spider-Man เวอร์ชันทอมฮอลแลนด์มากำกับครับ แต่ในปี 2022 วัตขอลาออก เพราะอยากพักจากโลกหนังฮีโร่ มาเวลเลยต้องหาผู้กำกับใหม่ สุดท้ายก็ได้ แมตต์ชาร์กแมน ผู้กำกับซีรีส์ WandaVision มานั่งแท่นผู้กำกับในเดือนกันยายน ปี 2022 ชาร์กแมนเผยว่าเขาหลงใหลในธีมครอบครัว และบรรยากาศแบบยุค 60 ที่เต็มไปด้วยความหวัง ซึ่งเข้ากับแนวทางหนังที่เขาวางไว้พอดี เป้าหมายหลักคือการรักษาจุดเด่นของตัวละครจาก comics โดยเฉพาะการดึงแรงบันดาลใจของ comics Fantastic Four ในยุคของโจนาธานฮิกแมน ทั้งแก๊ง Fantastic Four Future Foundation และไตรภาคกาแล็กตัส ในแง่ภาพลักษณ์ครับ แมตต์ชาร์กแมนอยากให้หนังนั้นมีกลิ่นอายเหมือนไซไฟยุค 60 ของสแตนลีย์คูบริก โดยเลือกใช้เลนส์กล้องคลาสสิกและดีไซน์ฉากย้อนยุค หนังถ่ายทำกันที่ Pinewood Studio ในอังกฤษ ที่ถูกนิมิตให้กลายเป็นโลกแนว Mid Century Modern พื้นที่อย่าง Baxter Building หรือว่าฐานทัพใหญ่ของ Fantastic Four ถูกออกแบบให้เหมือนกับบ้านสไตล์แคลิฟอร์เนียยุค 60 อุปกรณ์ของทีมก็เต็มไปด้วยจินตนาการ เช่น Fantastic Car และยาน Excelsior ที่มาในสไตล์ Retro Futurism และการจะปั้น Fantastic Four ให้เป็นหนังครอบครัวแห่ง MCU รุ่นใหม่จริงๆ แล้วก็ พวกเขาจะต้องหานักแสดงที่เคมีสามารถทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อได้ว่าทั้ง 4 เป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งพวกเขาเนี่ยเปิดคัดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 โดยมองหาซูสตอร์มเป็นคนแรก เพราะเธอคือหัวใจของทีมครับ แมทชักแมนบอกว่าโจทย์นี้ยากมาก เพราะต้องหาคนที่สวย ฉลาด มีพลังความเป็นผู้นำ และเป็นศูนย์รวมทางอารมณ์ของทุกคนในทีม หลังจากคัดเลือกอย่างเข้มข้น สุดท้ายก็ได้ทีมนักแสดงที่แฟนๆ กรี๊ดกันทั่วโลก คนแรกก็คือเปโดร พาสคาลจาก The Mandalorian และก็ Game of Thrones จะมารับบทเป็น Reed Richards วาเนสซา เคอร์บี้จาก Mission Impossible Dead Reckoning จะมารับบทเป็นซูสตอร์ม โจเซฟควินจาก Stranger Things จะมารับบทเป็นจอห์นนี่สตอร์ม และอีบอนมอสบาสแรชจากซีรีส์ The Bear มารับบทเบนกริม ซึ่งการประกาศนักแสดงชุดนี้เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ในปี 2024 พร้อมกับเปิดภาพโปรโมทสไตล์ย้อนยุคที่มาเวลนั้นไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งทำให้แฟนๆ ต่างประทับใจกับโฉมแรกที่เขาได้เห็นจากหนัง Fantastic Four First Step ถือเป็นหนังเปิดตัวของเฟส 6 แห่งจักรวาล Marvel Cinematic Universe นะครับ หลังจากหนังเรื่องนี้ Marvel ยังมีโปรเจกต์ใหญ่อีกเพียบ ที่ทยอยเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าหากัน จนไปถึงจุดไคลแม็กซ์ใน Avenger ภาคใหม่ โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องถัดไปของ MCU ก็คือ Avengers Doomsday ที่จะต่อเนื่องจากเหตุการณ์ใน First Step และตามมาด้วย Avengers Secret Wars ที่จะเป็นการปิดฉากมหากาพย์เฟส 6 นี้ Marvel ยืนยันแล้วว่า 4 นักแสดงหลักจาก Fantastic Four จะกลับมารับบทเดิมใน Avengers Doomsday และ Secret Wars และที่เซอร์ไพรส์ก็คือ พวกเขาจะร่วมจอกับโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ในบทของดร. ดูมศัตรูตัวฉกาจของ Fantastic Four ที่กำลังจะกลายเป็นภัยคุกคามระดับจักรวาล กล่าวได้ว่า Fantastic Four เวอร์ชันใหม่นี้ไม่ใช่แค่หนังเปิดตัวทีม แต่คือก้าวแรกสำคัญสู่บทสรุปของจักรวาลมาเวลไปร่วมพิสูจน์ก้าวแรกสู่บทสรุปมหากาพย์อันยิ่งใหญ่ใน Fantastic Four First Step ได้ในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Group นะครับ และประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องเป็นระบบ IMAX with Laser เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งใจถ่ายทำมารองรับระบบ IMAX อย่างที่สุดครับ ด้วยจอภาพคมชัด และขยายใหญ่เต็มหน้าจอ รวมกับระบบเสียงรอบทิศทางเหมือนกับเพื่อนๆได้ดู Fantastic Four ผจญภัยอยู่ตรงหน้า ฉะนั้นแล้วอย่ารอช้า สามารถเช็ครอบและสำรองที่นั่งได้ในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ Major Group นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันล่ะ และพบกันใหม่ในรายการ POP cultJOR กับเบื้องหลังสุดเจ๋งของหนังที่คุณรัก วันนี้ผมคุณโจ้กูโจลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ